วันนี้ rakbankerd มีสิ่งดีๆ มานำเสนอ เราคัดสรรข้าวเหนียวลืมผัวพันธุ์ดี จากเกษตรกรไทย รสชาติแสนอร่อย มากคุณค่าทางโภชนาการ ข้าวเหนียวลืมผัว ข้าวที่มีเยื่อหุ้มเมล็ดสีม่วงดำ หรือที่เรียกกันว่าข้าวเหนียวดำ เป็นข้าวเหนียวที่มีกลิ่นหอม รสชาติแสนอร่อย เมื่อเคี้ยวจะรู้สึกมัน กรุบหนึบ ภายในนุ่มเหนียว มีคุณค่าทางโภชนาการสูง สามารถป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ลดการแข็งตัวของเลือด ลดการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง ช่วยบำรุงตับ ป้องกันโรคสมองเสื่อม ลดไขมันในเส้นเลือด โรคเบาหวาน รวมไปถึงโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศในชายและหญิง ข้าวเหนียวลืมผัว ข้าวเหนียวรสอร่อย มากคุณค่าทางโภชนาการ เริ่มต้นสุขภาพดี เพียงแค่คุณโทรมาตอนนี้ เราให้คุณในราคาพิเศษ 5 แพ็ค 599 บาท และพิเศษยิ่งกว่า 9 แพ็คในราคา 999 บาท ส่งฟรีทั่วไทย โทรเลย 02-184-4333 ย้ำอีกครั้ง เราส่งฟรีให้คุณถึงบ้าน โทรเลย 02-184-4333